Welcome back to my channel Thai Updates Hub วันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวสำคัญในภูมิภาคอาเซียนที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด นั่นคือการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารของลาวในปี 2025 ที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ศักยภาพทางทหารของลาวเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลาวถูกมองว่าเป็นประเทศที่ไม่เน้นด้านการลงทุนทางทหารมากเท่าประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามหรือแม้แต่เมียนมาแต่ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความท้าทายด้านชายแดนทรัพยากรและภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ลาวเริ่มมีความจำเป็นต้องเสริมความมั่นคงเพื่อรองรับความไม่แน่นอนในอนาคต ในปี 2025 นี้ลาวได้เริ่มเปิดเผยโครงการพัฒนาเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ทางทหารรุ่นใหม่ที่เดิมทีถูกเก็บเป็นข้อมูลภายใน รายงานหลายแหล่งระบุว่าการพัฒนาชุดนี้เกิดขึ้นผ่านความร่วมมือกับประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการทหารก้าวหน้า และเน้นไปที่ระบบป้องกันตัวเองมากกว่าการรุกหรือขยายอำนาจ หนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคือยานเกราะล้อยุทธวิธีรุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาให้รองรับการปฏิบัติภารกิจในสภาพพื้นที่ภูเขาและป่าทึบของลาวโดยเฉพาะ ยานเกราะนี้โดดเด่นด้วยโครงสร้างป้องกันแรงระเบิด การเสริมเกราะแบบน้ำหนักเบาและระบบสื่อสารภายในที่ทำให้ทหารประสานงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายและการคาดการณ์ความเสี่ยงในระยะไกล ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรับมือกับภัยคุกคามได้ดีกว่ารุ่นเก่าที่เคยใช้ นอกจากยานเกราะแล้วลาวยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาและฝึกกำลังพลผ่านเทคโนโลยีซิมูเลชันซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับประเทศที่ต้องคำนึงถึงงบประมาณ การใช้ระบบจำลองสถานการณ์ทำให้สามารถฝึกยุทธวิธีได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธจริงตลอดเวลา ลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงและเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาในภาคสนาม สำหรับด้านการป้องกันทางอากาศ แม้ลาวยังไม่มีการประกาศจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่มีสัญญาณว่าลาวอาจกำลังพิจารณาใช้โดรนทางทหารแบบ UAV เพื่อทำหน้าที่ลาดตระเวนและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ซึ่งเหมาะสมกับภูมิศาสตร์ของประเทศที่มีพื้นที่ป่ามาก การใช้โดรนจะช่วยลดภาระกำลังพล เพิ่มความรวดเร็วในการตรวจการ และให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์แก่หน่วยบัญชาการ ในแง่ของประสิทธิภาพโดยรวมการพัฒนาเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันหรือแสดงอำนาจ แต่เพื่อสร้างความมั่นคงภายในประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นลาวต้องการให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดนภัยก่อความไม่สงบหรือการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ส่วนเรื่องราคาหรือค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดกองทัพครั้งนี้ แม้ลาวจะไม่ได้ใช้งบประมาณขนาดใหญ่เท่าประเทศที่มีกองทัพใหญ่กว่า แต่สิ่งที่ลาวทำคือการเลือกลงทุนแบบมีเป้าหมาย เน้นคุณภาพและการถ่ายทอดเทคโนโลยีมากกว่าการซื้อมาใช้อย่างเดียว ซึ่งจะช่วยลดภาระงบประมาณในระยะยาว และช่วยให้ลาวสามารถดูแลยุทโธปกรณ์ได้ด้วยกำลังภายในประเทศมากขึ้น หลายประเทศในอาเซียนเริ่มติดตามการพัฒนานี้อย่างใกล้ชิด เพราะการเสริมความมั่นคงของลาวจะส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคโดยตรง โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงที่มีผลประโยชน์ร่วมกันทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง สิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปคือทิศทางการพัฒนาของลาวในอีก 5-10 ปีข้างหน้าลาวจะเดินไปสู่การมีความมั่นคงทางทหารที่ยั่งยืนด้วยตนเอง หรือจะเพิ่มความร่วมมือกับพันธมิตรด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคมากขึ้น ซึ่งทั้งสองเส้นทางมีผลต่อภูมิทัศน์ความมั่นคงของอาเซียนทั้งหมด วันนี้เป็นอีกวันที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้ประเทศเล็กก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ได้ หากเลือกลงทุนในจุดที่สำคัญและเหมาะสม ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกจากภูมิภาคอาเซียนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Welcome back to my channel Thai Update Hub วันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวสำคัญในภูมิภาคอาเซียนที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด นั่นคือการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารของลาวในปี 2025 ที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ศักยภาพทางทหารของลาวเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลาวถูกมองว่าเป็นประเทศที่ไม่เน้นด้านการลงทุนทางทหารมากเท่าประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามหรือแม้แต่เมียนมาแต่ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความท้าทายด้านชายแดนทรัพยากรและภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ลาวเริ่มมีความจำเป็นต้องเสริมความมั่นคงเพื่อรองรับความไม่แน่นอนในอนาคต ในปี 2025 นี้ลาวได้เริ่มเปิดเผยโครงการพัฒนาเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ทางทหารรุ่นใหม่ที่เดิมทีถูกเก็บเป็นข้อมูลภายใน รายงานหลายแหล่งระบุว่าการพัฒนาชุดนี้เกิดขึ้นผ่านความร่วมมือกับประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการทหารก้าวหน้า และเน้นไปที่ระบบป้องกันตัวเองมากกว่าการรุกหรือขยายอำนาจ หนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคือยานเกราะล้อยุทธวิธีรุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาให้รองรับการปฏิบัติภารกิจในสภาพพื้นที่ภูเขาและป่าทึบของลาวโดยเฉพาะ ยานเกราะนี้โดดเด่นด้วยโครงสร้างป้องกันแรงระเบิด การเสริมเกราะแบบน้ำหนักเบาและระบบสื่อสารภายในที่ทำให้ทหารประสานงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายและการคาดการณ์ความเสี่ยงในระยะไกล ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรับมือกับภัยคุกคามได้ดีกว่ารุ่นเก่าที่เคยใช้ นอกจากยานเกราะแล้วลาวยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาและฝึกกำลังพลผ่านเทคโนโลยีซิมูเลชันซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับประเทศที่ต้องคำนึงถึงงบประมาณ การใช้ระบบจำลองสถานการณ์ทำให้สามารถฝึกยุทธวิธีได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธจริงตลอดเวลา ลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงและเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาในภาคสนาม สำหรับด้านการป้องกันทางอากาศ แม้ลาวยังไม่มีการประกาศจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่มีสัญญาณว่าลาวอาจกำลังพิจารณาใช้โดรนทางทหารแบบ UAV เพื่อทำหน้าที่ลาดตระเวนและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ซึ่งเหมาะสมกับภูมิศาสตร์ของประเทศที่มีพื้นที่ป่ามาก การใช้โดรนจะช่วยลดภาระกำลังพล เพิ่มความรวดเร็วในการตรวจการ และให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์แก่หน่วยบัญชาการ ในแง่ของประสิทธิภาพโดยรวมการพัฒนาเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันหรือแสดงอำนาจ แต่เพื่อสร้างความมั่นคงภายในประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ลาวต้องการให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดน ภัยก่อความไม่สงบหรือการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ส่วนเรื่องราคาหรือค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดกองทัพครั้งนี้ แม้ลาวจะไม่ได้ใช้งบประมาณขนาดใหญ่เท่าประเทศที่มีกองทัพใหญ่กว่า แต่สิ่งที่ลาวทำคือการเลือกลงทุนแบบมีเป้าหมาย เน้นคุณภาพและการถ่ายทอดเทคโนโลยีมากกว่าการซื้อมาใช้อย่างเดียว ซึ่งจะช่วยลดภาระงบประมาณในระยะยาว และช่วยให้ลาวสามารถดูแลยุทโธปกรณ์ได้ด้วยกำลังภายในประเทศมากขึ้น หลายประเทศในอาเซียนเริ่มติดตามการพัฒนานี้อย่างใกล้ชิด เพราะการเสริมความมั่นคงของลาวจะส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคโดยตรง โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงที่มีผลประโยชน์ร่วมกันทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง สิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปคือทิศทางการพัฒนาของลาวในอีก 5-10 ปีข้างหน้าลาวจะเดินไปสู่การมีความมั่นคงทางทหารที่ยั่งยืนด้วยตนเอง หรือจะเพิ่มความร่วมมือกับพันธมิตรด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคมากขึ้น ซึ่งทั้งสองเส้นทางมีผลต่อภูมิทัศน์ความมั่นคงของอาเซียนทั้งหมด วันนี้เป็นอีกวันที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้ประเทศเล็กก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ได้ หากเลือกลงทุนในจุดที่สำคัญและเหมาะสม ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกจากภูมิภาคอาเซียนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า